สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเทคนิคแบบที่ 5 แล้วนะครับ ในการอัดคลิปสอนของคุณครูนะครับ ในยุค Next Normal นี้นะครับ ชื่อคลิปคือคุณครูขาลุยนะครับ คุณครูขาลุยต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันครับ อันดับแรกคุณครูต้องเตรียมสมาร์ทโฟนเลยนะครับ ใช้สิ่งที่ใกล้ตัวคุณครูมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือสมาร์ทโฟนของเรานะครับ จากนั้นถ้าจะให้ดีนะครับ ก็น่าจะต้องใช้นะครับไมค์นะครับที่มันช่วยให้อัดเสียงของเราแล้วนะครับ มันชัดเจนนะครับ ถ้าเราพูดใช้ไมค์นะครับ ที่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับ มันเหมาะสำหรับการอัดคลิปใกล้ๆนะครับ แต่ถ้าเรามีระยะห่างนะครับ ระหว่างตัวสมาร์ทโฟนนะครับ กับเรื่องที่เราจะถ่ายทำนะครับ มันอยู่ห่างกันนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เสียงนะครับเบาลงนะครับ ก็จะทำให้คลิปของเรานั้นขาดคุณภาพนั่นเองนะครับ ถ้าใช้สายเนี่ยตรงนี้ประมาณ 6 เมตรนะครับ ก็จะพอนะฮะก็จะพออยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับถ้าจะให้ดีก็ควรจะมีขาตั้งกล้องหรือไม้เซลฟี่ก็ได้นะครับ หรือนะครับถ้ามีตังหน่อยก็ซื้อเป็นไม้กันสั่นนะครับ หรือ stabilize นะครับ แต่ค่อนข้างจะราคาพอสมควรนะครับ เอาการอยู่นะครับ แต่ถ้ามีถือว่านะครับจะสุดยอดเลยนะครับ ถ้ามีนะครับ ถามว่าผมมีหรือยังผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเตรียมสมาร์ทโฟน เตรียมไมค์เตรียมขาตั้งเรียบร้อยนะครับ step ต่อไปนะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายทำประเภทนี้ก็คือสถานที่จริง การถ่ายทำจริง สาธิตจริง ๆ นะครับ เหมาะสำหรับการเรียนการสอนที่เป็นลักษณะทักษะปฏิบัตินะครับ ลักษณะของทักษะปฏิบัติ มีขั้นมีตอนหรือสาธิตให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเหมาะนะครับ จะเหมาะมากกว่าการบรรยายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะมาสาธิตตัวอย่างให้ดูนะครับ และอย่าลืมนะครับในการถ่ายทำเนี้ยนะครับ กล้องจะต้องวางในรูปแบบแนวนอนเสมอนะครับ อย่าไปวางในแนวตั้งนะครับ จะต้องวางในแนวนอนนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ขาตั้งกล้องนิ่งก็จะดีนะครับ ถ้าไม่นิ่งเนี่ยก็ต้องใช้ไม้กันสั่นนะครับ หรือก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือตั้งกล้องไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปอยู่หน้ากล้อง แล้วก็ทำการถ่ายทำหรือสาธิตนะครับ แล้วค่อยเอามาตัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้คลิปสอนที่ออกมาของเรานั้นมันมีความสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงทุนทำอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับ ก็ทำให้ดูเป็นขั้นตอนเฉยๆนะครับ ว่าถ้าเราอยากจะประกอบพัดลมเขาเรียกว่าถอดพัดลมออกมาล้างนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับจะมีขั้นตอนการถอดยังไงประกอบยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปสาธิตกันครับ ไปดูเลยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์ วงศ์กัณหานะครับ ก็จะมาสาธิตนะครับในการถอดประกอบพัดลมนะครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราปลดล็อกข้างล่างก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ปลดล็อกข้างล่างนะครับ แล้วก็นะครับทำการ ดึงนะครับ ดึงตัวนี้ออกมานะครับเขาเรียกว่าดึงหน้ากากมันออกมานะครับ แค่นี้เองก็หลุดออกมาแล้วครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับ จับใบพัดไว้นะครับ แล้วก็หมุนครับ หมุนเข้าหาตัวเราเองนะครับ ตรงนี้นะครับ หมุนออกโทษทีหมุนออกไปนะครับ หมุนออกจากตัวเรานะครับ แบบนี้นะครับ เกลียวมันตรงกันข้ามนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ จับใบพัดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับ หมุนมาทาง ซ้ายนะครับ หมุนเข้าหาตัวนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการถอดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปทำความสะอาดนะฮะ พอไปล้างทำความสะอาดเสร็จเราก็ประกอบกับที่เดิมนะครับ ก็เอาเข้ามาทีละส่วนนะครับ มันจะมีเดือยรูอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปให้มันตรง นะครับ จากนั้นนะครับ อันที่สองนะครับ ก็ตัวนี้ครับ หมุนยึดไว้ก่อนนะครับ หมุนยึดฝาหลังไว้ก่อน แบบนี้นะครับ หมุนยึดไว้ก่อนนะครับ ให้มันแน่นนะครับ ให้มันแน่น ขั้นที่3นะครับ ก็ตัวนี้ครับใบพัดนะครับ มันจะเข้าไปตามลำดับของมันนะครับ จากนั้นนะครับก็ตัวนี้ครับ ตัวปิดนะครับ ตัวนี้ครับก็หมุนนะครับ หมุนปิดนะครับ ตัวนี้เวลาปิดนะครับ จะต้องหมุนย้อนกลับทิศทางนะครับ หมุนเข้าหาตัวเรานะครับ จับใบพัดไว้ครับ จับใบพัดไว้นะครับ ให้มันแน่น ให้มันแน่นนะครับ โอเค ตึงมือแล้วก็พอนะครับ จากนั้นเราก็ประกอบตัวนี้กลับคืนนะครับ เอาโลโก้นะครับ ยี่ห้อขึ้นก่อนนะครับ ไปด้านบนนะครับ แล้วก็นะครับกดเข้าไป นะครับ ตัวนี้ก็ ล็อกนะครับ กลับคืนมานะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือการถอด พัดลมไปทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ประกอบกลับคืนนะครับ มีขั้นตอนตามนี้นะครับ ไปลองทำตามนี้ดูนะครับ
โอเคครับ จากคลิปสาธิตเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะตั้งกล้องไว้นะครับ จากนั้นคุณครูก็นะครับไปสาธิตให้นักเรียนดูนะครับ ต่อหน้ากล้องเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือบางประเภทก็คือจำเป็นจะต้องถือนะครับมือถือเนี่ยนะครับไปเดินถ่ายเลยก็ได้นะครับ หรือให้เห็นทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือพยายามให้กล้องนิ่งที่สุดนะครับ อย่าให้กล้องสั่นนะครับ เพราะว่าจะทำให้คนดูเวียนหัวนะครับ แล้วก็นะครับเมื่อถ่ายทำเสร็จเราก็เอามาตัดต่อเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้คลิปมีความสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่5นะครับสำหรับขาลุยนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ